ใจที่ไม่เห็นใจ ความฉลาดของใจไม่พอ ใจหลงความคิดของตนเรียกว่าหลงสังขาร คิดดี คิดไม่ดี เป็นสังขารทั้งนั้น ถ้าหากว่าหลงแล้วเกิดปัญหาทั้งนั้น คิดดีก็หลงเรื่องดีๆไป เกิดความพอใจในสิ่งนั้นขึ้นมา เกิดความยินดีขึ้นมา แล้วอะไรต่อมีอะไรก็ตามมา คิดไม่ดีก็ไปยึดความคิดที่ไม่ดีนั้น จะไปยึดของไม่ดีว่าความคิดเป็นเรา ทำไมใจจึงไปยึดว่าความคิดเป็นเรา ก็เพราะใจไม่เห็นใจ ถ้าหากว่าใจเห็นใจแล้วจะไปยึดความคิดเป็นเราเป็นไปไม่ได้ ใจถึงจะมีอยู่เป็นตัวเป็นตน แต่ใจไม่สามารถมองเห็นใจที่เป็นรูปร่างตัวตนได้ คำว่ารูปร่างตัวตนนี้เป็นรูปร่างตัวตนในส่วนของนามธรรม ใจเห็นใจแล้วใจจะไปยึดสังขารเป็นตัวเป็นตนไม่มี ใจเห็นใจแล้วจะไปยึดความคิดเป็นของตัวตนไม่มี ใจเห็นใจแล้วจะไม่ไปคิดไม่ไปยึดความคิดเป็นตัวเป็นตน แล้วเรื่องของโลกจะวุ่นวายได้อย่างไร คำว่าความวุ่นวายทั้งหมดเกิดจากใจที่ไปยึดความคิดว่าเป็นตัวเป็นตน พระภาวนาวิสุทธิญาณเถระ หลวงปู่แบนธนากโร วัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร